สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อป้าอุ๊พาเพลินสิพาพี่น้องนะคะมาเฮ็ดกับข้าวเช้าสู่กินเด้บัดนี้ ตอนนี้กำลังยำบักฮุงอยู่นะคะสิตำบักฮุงนะคะ บักฮุงนะคะบักฮุงเพิ่ม มาเข้าเมนูเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมนูมื้อนี้นะคะ ป้าอูกะสิเฮ็ดนะคะ มื้อวานไป เอาข้าวไปลงสระนะคะแล้วก็ไป ให้เพิ่นตึกปลาให้นะคะพี่น้องเพิ่นตึกปลาให้นะคะก็ได้ปลามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปลาสร้อยนะคะปลาสร้อยเป็นแบบใดป้าอูกับเขากระจักนี่นะว่ามันคือปลาสร้อยนะคะ เอิ้นปลาซื้อปลาบ่ค่อยถึกจักเทื่ออันนี้ปลาสร้อยนะคะเขาสิลาบแบบเหนียวๆเนาะพี่น้องเนาะ ปลาสร้อยอันหลายๆคนสิจักดีนะคะว่าปลาสร้อยเนี่ยอันนี้ซอสเกตทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ร้านนี้ก็ ผักนะคะในการเฮ็ดลาบนะคะหอม สะระแหน่นะคะ ใบมะกรูด ต้นหอมนะคะแล้วก็ชีหอมนะคะ แล้วก็ อันนี้ บักพริกนะคะใส่ลงไปน้ำบักนาวนี่เพราะมันยังในสิตำบักฮุงนะคะบักนาว อันตำบักฮุงบักเขือเทศก็ใส่ตำบักฮุง อันนี้ก็ หอมแดงนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาใส่ลาบนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงเขาก็จะมีผงชูรสนะคะ ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนะคะ เบิ่งนะพี่น้องต้มน้ำปลาร้านะคะอันนี้มันเย็นแน่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไป ตั้งเตาอีกน้อยนึงให้มันหอนกว่านี้เพราะมันต้องใส่น้ำปลาร้าที่อุ่นๆนะคะในการข้นปลา แล้วก็ตำบักหุ่งเฮากับสีนี่แหละส่วนประกอบปลาร้านะคะมีปลาร้า กับสีเบิดแล้วนะคะแล้วก็น้ำปลาผงชูรสใส่น้ำกันเนาะผักพี่น้องตอนซ่อนผักเดี๋ยวเบิ่งผักสิกินกับได้นี่ นะคะ ไปได้สะเดามานะคะลวกสะเดาเรียบร้อย บักแข้งนะคะบักเขือพวงขนาดสดๆนะคะผักเม็ก ผัก พริลำนะคะพริลำสดๆเลยนะคะไปเก็บมาจากในสวนนะคะอันนี้เป็นคนไปเก็บมานะคะมาเบิ่งข้าวสีเห็ดลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก่อนกับสิเค้กสิเปิดเอาหั่นผักก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังสิได้ เทื่อเดียวนะคะ หั่นผักไว้ก่อน สิลาบปลาสร้อยนะคะ โอ้มือปราบใส่เดี๋ยวพาเพื่อนกิน เมื่อวานเพิ่นก็แบกแห ไปลงหนองสระแต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่ขอบสระ หาเก็บปลาอย่างเดียวนะคะ แผนกเก็บปลา ป้าอุ๊กับแผนกเก็บปลา ไอ้เนี่ยแต่พี่น้องเพิ่นอันตึกปลาหายซ่าสันบ่ได้กินพี่ น้องเอ๋ย รากผักชีเก็บไปใส่นะคะ ผักชีหอมเนี่ยเราหั่นใส่กันเลยนะคะ
มันสิกินได้ลาบปลา
ฮะ
ลาบปลากินบ่ได้เด้
เป็นหยัง
หม่อมแม่บ่ให้กิน
เป็นหยัง
เดี๋ยวหม่อมแม่ว่า
อุ้ย
ใส่ปลาแดก
ย่านแต่เนาะเดี๋ยว จะกินได้สิกินผู้เดียวให้ มากเลย จะเป็นลูกคนในเมือง นี่นะคะ ใบมะกรูดมาหั่นฝอย ใส่ลงไปนำ แต่สิได้หอมๆในลาบเรานะคะเพราะว่าลาบเหนียว นี่มันจะเป็นข้าวเห็ดดิบก่อนนะพี่น้องเนาะ อันเพิ่นอยากกินดิบก็แบ่งออกแล้วก็ไปคั่ว เอาน้ำปลาร้าไปอุ่นไว้เดี๋ยวเด้อ On the rock วันนี้แบบให้กินกับบานๆนะคะบานๆเฮา on the rock ขนาด หอมตัวนี้คือสีงามเลยเนาะ ใส่ได้เนาะ นั่ง สากนะเฮ็ดลาบปลา แล้วก็กินนะคะ ข้าวเช้า แบบสไตล์บานๆนะคะมื้อนี้พาเพลินพาเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆนะคะ หิวข้าวแล้วได้ในท้องฮ้องแล้วพุ่นนะ ตกแล้วก็หั่นแล้วบัดนี้ ผู้เทื่อป้าอุ๊สิบอกไว้นะคะเวลาจะถ่ายแต่ว่ามื้อนี้ ถ้าจะเบิ่งสียอดกุมารหลาย ก็เลยบ่ได้เตรียมของปานใด เราก็มาปอกมาหั่นให้เบิ่งเลยล่ะเนาะ มาเด้อผู้ใดอันอยากฝึกเฮ็ดกับข้าวนะคะกับป้าอุ๊นะคะ เพราะว่าสิได้ เฮ็ดตามนะคะ เฮ็ดตามได้เลยเพราะว่าถ้าเฮ็ดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เตรียมส่วนประกอบนะคะแล้วก็เครื่องปรุงให้ครบแล้วก็เฮ็ดนำได้เลยนะคะ มันหอมแล้วก็สิให้แล้วล่ะ พอเนาะซ้ำอีกใส่ลาบ เหลือหั่นเอาลงใส่ ตำบักหุ่งนะคะ แล้วเดี๋ยว บักพริกนี่ก็หั่นใส่ ลาบนะคะ หั่นแบบบ่ได้เมื่อนตาเลยเพราะว่าตอนนี้น้ำตาไหลไปเลย หั่นหอมเมื่อกี้น้ำตาไหลเบิด ก็สิมา จัดการกับปลานะคะ ตัดหัวตัดหางมาพี่น้องเนาะ ปักเป็นตัวเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ยัง น้ำตาไหลบ่เศร้า อะไรนะ อันหอมละหายแม่กูเธอคือจังบ่เคยเป็นหายจักเทื่อ เจ้าพี่น้องเนาะโอ้ย หอมหยังมาสร้างแสบตาแท้หอมใหม่ๆบ่ ซื้อหอมแห้งมาใหม่นะคะ ปลาเฮาก็มาตัดหัวตัด หางนะพี่น้องเด้อ ทำความสะอาดเรียบร้อยตัดหัวตัดหาง ต้มให้มา หมูมาหมานะคะแต่ว่า บางคนผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะ เอาไปต้ม สดน้ำจังซี่ก็ได้เด้พี่น้อง แต่ว่า ทางนี้สิต้มให้หมูมาหมานะคะอันนี้เฮาก็ มันต้องฟักนะพี่น้อง ฟักแบบ นี้เลยนะคะแต่ว่าก็สิหั่นก่อน หั่นก่อนฟักเนาะ เอาขีบหลังมันออกได้ก็เอาออกนะคะ บอกยาว่า ปิ้งปลามากินกับตำบักหุ่งนำแหน่ หวานก็จั่งปิ้งปลาแซ่บๆ เอาหลังมันออกนะพี่น้องมันจะเฮ็ดง่ายๆนะคะ ฟักเลยมันสิเต้นออกจาก ซับเลยมันสิเต้นออกจากอันนี้นะ จากเคียงนะคะ ผ่าขาซะก่อน กันตัวใดมันใหญ่มันก็บ่สับใส่ ไม่ได้พี่น้องลาบแซ่บนะคะ ฟัก ใส่เบิดโตนะคะก้างกับฟักไปนำกันพี่น้องเพราะว่าปลามันตัวบ่ก้างบ่ใหญ่บ่แข็งนะคะ เราก็ฟักใส่เลยนะคะ ฟักให้ละเอียด ฟักแล้วพี่น้อง ฟักค่ะ ในสิลาบเหนียวนะคะลาบเหนียวสู่พี่น้องเบิ่งนะคะวิธีเฮ็ดลาบปลาสร้อยนะคะ สมัยก่อนพ่อมักเฮ็ดให้กินนะคะ พ่อป้าอุ๊มักเฮ็ดให้กินค่ะลาบแบบนี้ มักมักว่ะ ก้อยปลาลาบปลานะคะ ลาบเหนียวนี่เพิ่นมัก สับให้ละเอียดนะคะ เพราะว่ามัน มีกากมีหยังเวลาเราลาบ ลาบตัวนี้ก็จะใส่ถ้าลาบปลาแบบนี้นะคะลาบเหนียวเนี่ยจะต้องใช้เวลาในจักหน่อยในการสับปลานะคะ ฟักปลาให้ละเอียด จับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันละเอียดบ่นะคะมีก้างบ่ ถ้ามันละเอียดแล้วนะคะ อันนี้ละเอียดแล้ว ได้แล้วปลานะคะ ลาบปลานี่สิเปื้อนนิดนึงเตรียมเปื้อนมือไปในเด้อล้างเอา ได้ปลาแล้วนะคะพี่น้อง เอาลงครกนะคะลงครกเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะตำ ปลาได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามาตำได้ป่ะเนี่ยก็สิลาบให้มันเหนียว เอาน้ำต้มปลาร้านะคะใส่ ต้อง เป็นน้ำต้มปลาร้าที่ อุ่นนะคะ อุ่นเด้อพี่น้องมันจะสิลาบเหนียวถ้าร้อนมันสิบ่เหนียวเด้อ มันสิแข็งไปเลย ไม่ต้องใส่อันนี้เลยพี่น้องใส่น้ำต้มปลาร้าไปเรื่อยๆแล้วก็คนนะคะจนเนื้อปลามัน เหนียวนะคะ ขึ้นฟูมันสิเหนียว คนจนเมื่อยพุ่นละ ใส เฮ็ดคล้ายๆเฮ็ดคือกันนะพี่น้องก็ลาบปลาตอง คลิปก่อนๆนะคะป้าอุ๊ มีคลิปหนึ่งป้าอุ๊สอนเฮ็ดลาบปลาตองเฮ็ดคือกันเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นปลาสร้อยนะคะ ปลาพวกนี้จะลาบแบบนี้จะแซ่บนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาจะเป็นปลาที่มีเนื้อ เนื้อหลายแต่มันจะมีกลางหน่อยๆเนาะ ถ้าเอาไปลาบแบบหั่นมันก็สิเป็นคนละแบบเพราะมันปลาตัวใหญ่แฮงหรือมันตัวใหญ่อยู่บ่ ปลาสร้อย <laughs> บ่เคยเห็นตัวใหญ่มัน ใส่ลงไปอีกนะคะ ใครกินลาบเหนียวบ่ นี่คือกินซุปเอาไปขัวเบิด ใส่ลงไป บ่ทันได้ปรุงเด้อพี่น้องเด้อปรุงคนก็จั่งได้ที่ ปรุงมัน ลาบปลานะคะอันเนื้อปลาที่เฮา นี่ละเฮาเอามาตำนะคะใส่น้ำปลาร้านะคะแต่ยังป้าอุ๊คือเฮ็ดให้มันแล้วเนี่ยพอป้าอุ๊ บ่กินดิบนะคะก็เลยสิเอาไปขัวนะคะเพราะว่าก็ใส่น้ำหลายเนี่ยแต่ถ้าผู้ใดเพิ่นกินดิบนะคะเพิ่นจะเฮ็ดข้นกว่านี้ บัดนี้จะมาปรุงเด้อพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ เกลือ ใส่หลายเนาะ เพราะว่าน้ำปลาร้ากับปรุงไว้แล้วนะ บ่ได้ซิมเบิ่งด้วยซ้ำว่ามันเป็นจั่งใดนะคะใส่พริกป่นนะคะลงไป โอ้ใส่หลายนะคะพริกป่นเพราะว่าอยู่บ้านนี่กินเผ็ดกันนะคะ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วตำเองก็เลย บ่ค่อยละเอียดแห้ง คนนะคะ นะคะจะเป็นผงก็จะเริ่มเหนียวขึ้นนะคะสีสันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ซิมให้อยู่ <laughs> ซิมให้แน่ ผู้ใดกินดิบ แล้วก็ใส่ผักนะคะต่างๆลงไป ก็จะกินขนาดได้พี่น้องสีสันพริกนะคะหอม ใบ มะกรูดนำนะคะ ใส่หอมต่างๆลงไปนะคะ ใส่นี่ก็หลายแล้วละหอม นะคะพี่น้อง พอดีเลยนะคะพอเราเอามาคนใส่กับเครื่องปรุงใส่ผักใส่หยังนะคะพอดีนะคะ คนพอดีเลย เหนียวพอดี นี่นะคะเขาเอิ้นว่าลาบเหนียวเด้อพี่น้องลาบเหนียว ผู้ใดมักรสชาติ เปรี้ยวก็บีบมะนาวลงไปใส่บอกมะนาว บีบลงวะ ผู้ใดมักเปรี้ยวเนี่ยก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะไปขั่ว แอบแตะมันก่อนเนาะ พอดี ขนาดว่ากินนี้ไปแอบแตะอยู่ <laughs> พอดีนะคะเดี๋ยวเอาไปขั่วเดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้เบิ่ง มาขั่วได้พี่น้องเด้อว่าสิตักให้เบิ่งเพิ่นว่าขั่วเบิดโลดบ่ต้องตักเลย เพราะว่ามีผู้ใดกินอันเหนียวนะคะ ขั่วไฟอย่าแห้งนะพี่น้องเด้อ อันนี้กินซุปนะคะ แอบชิมอร่อยอยู่นะคะแซ่บหลายนะคะ แต่ว่าถ้ารสชาติสิได้กว่านี้ก็คือต้องขั่วแล้วจังมาซิมเทื่อหนึ่งเพราะกล้าซิมหลายนะคะ แต่แตะเบิ่งซื่อๆ เพราะเราขั่วมันก็จะเป็นนี่นะคะเป็นก้อนๆขึ้นมา ขั่วให้สุกนะคะพี่น้อง ปลาที่มีเกล็ดปลาน้ำจืดนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วทางสาธารณสุขเพิ่นก็สิบอกว่าให้เฮ็ดสุกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพยาธิใบไม้ในตับเนาะ เพราะว่าคน อีสานเฮาเป็นมะเร็ง ท่อน้ำดีหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นมักกินดิบกันนะคะพ่อป้าอูก็เป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะคะเพิ่นก็เสียแล้วล่ะเพิ่นก็มักกินดิบคือกันนะคะก้อยปลาลาบปลาเนื้อ จิ้มจุนะคะ ป้าอูก็เลย บ่กินดิบนะคะเพราะว่าย้านเป็นคือกันเนาะ ก็เลยต้องกินสุก พอเราขั่วมานะพี่น้องมันก็สิมีน้ำเองนะคะ ชิมก่อน มันคือแซ่บแต่ผู้ใดเฮ็ด แซ่บแห้ง ขนาดบ่ได้ซิมเด้พี่น้องไปแต่แรก <laughs> แซ่บอีหลีนะคะ ขัวมันแบบแซ่บเลยนะคะ บ่คาวเด้พี่น้องเอามาขัวแล้วเพราะว่าถ้าเครื่องเฮาถึงเขาขัวบักพริกป่นนะคะ แต่ว่าบ่เผ็ดปานใดใส่บักพริกไป2ช้อนบ่เผ็ดคือว่าป้าอุ๊กินเผ็ดขึ้นเรื่อยๆก็บ่ฮู้นะ มาอยู่นำเพิ่นเพิ่นพากินเผ็ดแต่ก่อนกินเผ็ดบ่ได้เลยนะคะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ สุกแล้วพี่น้อง ค่ะ ลาบปลาสร้อยนะคะสูตรป้าอุ๊พาเพลินรับรองพี่น้องแซ่บแซ่บนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะช่องป้าอุ๊พาเพลินนะคะแล้วก็ผู้ใดที่ กดติดตามแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ผู้ใดบ่เคยเข้ามาลองเข้ามาชมนะคะว่า ช่องป้าอุ๊พาเพลินพาสอนอาหารอีสานพาสอนทำอาหารต่างๆแบบใดนะคะสอนตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นละพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะป้าอุ๊ก็สิตำบักหุ่งต่อนะคะ กะ สิขอโตไปตำบักหุ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นพ้อกันใหม่สิมีเมนูใดเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะรอชมนะคะ ค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องสิตำบักหุ่งต่อก่อนเด้อค่ะบ๊ายบาย